กลุ้มใจกับปัญหาผมร่วงผมบางกันอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าใครร่วงหนักเหมือนป่วยขนาดนี้ อยากมีผมหนาและลูกผมขึ้นเยอะแบบนี้ มาจัดคู่นี้ไปใช้เลยค่ะ แชมพูแล้วก็ครีมนวดจาก WAWANA ของเขาเนี่ยจะมาจากสมุนไพรไทยเข้มข้นมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ด้วยสมุนไพรจะมีทั้งหมด แปด ชนิด ชาเขียว โรสแมรี่ เปปเปอร์มินต์ โหระพา ดอกเซจ ว่านหางจระเข้ ใบบัวบก ฟ้าทลายโจร ช่วยบำรุงและฟื้นฟูหนังศีรษะ ยับยั้งเชื้อราและก็แบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุของผมร่วง มาเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูสางผมตอนผมเปียกๆอย่างนี้เนี่ยค่ะ ปกติจะร่วงติดมือมาเยอะมาก แต่ดูสิคะร่วงมาสองเส้นเองค่ะเลิศจริง เร่งผมยาวไว ช่วยกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม สูตรนี้อ่อนโยนต่อผมแล้วก็หนังศีรษะมากๆนะ เพราะว่าไม่มีสารอันตราย เขาทำมาจากสมุนไพรล้วนๆ ใช้ต่อเนื่องเป็นประจำ ผมจะค่อยๆ หยุดร่วง ผมใหม่จะเกิดขึ้นเยอะมาก แบบนี้นะคะทุกคน แหมก็ทำให้ผมเราหนาขึ้นได้ขนาดนี้ จะไม่ปลื้มได้ยังไงล่ะคะ ปกติเซตนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แต่จัดโปรเหลือเพียงแค่เซตละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ได้ไปราคานี้โคตรคุ้มเลยค่ะ สั่งซื้อตอนนี้ถ้าใช้แล้วไม่เห็นผลยินดีคืนเงินให้เลย